สวัสดีครับทุกคนเมื่อเราพูดถึงอียิปต์นะครับ เราหลายๆคนอาจจะนึกถึงพวก อ่าพีระมิดมัมมี่หรือฟาโรห์กันนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นรูปปั้นขนาดใหญ่และโดดเด่นไม่แพ้พวกพีระมิด นั่นก็คือเจ้าสฟิงซ์นะครับ และวันนี้ครับเราจะมาเล่าถึงประวัติของเจ้าสฟิงซ์กันนะครับ นี่คือสฟิงซ์ครับ หรือ The Great Sphinx of Giza เป็นมหาประติมากรรมที่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์และยังเป็นหนึ่งในรูปปั้นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก สฟิงซ์นั้นถูกสร้างมาในสมัยฟาโรห์คาแฟร์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนคริสตกาล สฟิงซ์ที่เราจากในฝั่งอียิปต์นั้นเดิมทีไม่มีชื่อว่าสฟิงซ์ด้วยซ้ำ ชื่อเดิมของมันเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีที่แล้วคือโรตีที่แปลว่าสิงโตผู้คุ้มครอง แต่ต่อมาผู้คนเรียกมันว่าโฮเอมัสเกตที่แปลว่าฮอรัสแห่งขอบฟ้า ซึ่งเชื่อมโยงกับเทพฮอรัสเพราะมีความเชื่อว่าสฟิงซ์ตัวนี้เคยมีหัวเป็นนกมาก่อน สองพัน ปีต่อมานักเขียนชาวกรีกโบราณเริ่มเรียกมันว่าสฟิงซ์เพียงเพราะว่ามันน่าจะมีปีกมาก่อนทำให้สิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกเรียกว่าสฟิงซ์นับแต่นั้นเป็นต้นมา
เกร็ดความรู้เพิ่มเติม สฟิงซ์เป็นสัตว์ในตำนาน มีหัวเป็นคน มีร่างกายเป็นสิงโต และมีปีกของนกอินทรี ซึ่งสฟิงซ์แทรกแซงอยู่ในหลายวัฒนธรรม ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมกรีก ที่สฟิงซ์จะโผล่มาในรูปลักษณ์ของหญิงสาว ที่มีตัวเป็นสิงโตและมีปีกเป็นนกอินทรี และมีนิสัยที่ดุร้าย และสฟิงซ์ตัวนี้ค่อยถามคำถามนักเดินทางที่ผ่านไปมาว่า อะไรเอ่ย ตอนเช้าเดินสี่ขา ตอนกลางวันเดินสองขา ตอนกลางคืนเดินสามขา และตามเรื่องเล่าที่คุ้นเคยกัน นักเดินทางที่ตอบคำถามของสฟิงซ์ไม่ถูกจะโดนกิน